คนทั้งหลายหลายบ้าน มาทำทานเพราะย้านบาป อยากได้บุญจึงไป มากันไว้อยู่บ่เศร้า ฟังคำพาเพิ่นเว้าผู้ทำบาปนั้นเป็นทุกข์ ตายแล้วลงนรกสู่อบายบ่เนายัง ฟังตามคำสอนท่านน่าสงสารผู้ทำบาป ตกนรกแล้วบ่แล้วยังวนใส่ว่าส่วนกรรม ตายเป็นเปรตอีกซ้ำเป็นซุมหัวเดรัจฉาน เกิดเป็นตายหลายแนวแต่ใส่กรรมเนาะทำชั่ว ผู้ใดกลัวกรรมหายอบายภูมิคือพา รักษาศีลภาวนา ทั้งให้ทานอีกด้วยทำบุญไปว่าใส่ตน ผลทานพาเฮาพ้นจากบาปมาเป็นบุญ ผลของศีลของธรรมสิลำและนอถือไว้ สินำสุขมาให้กายใจนอสดชื่น ตายแล้วยังได้ขึ้นไปสุขลำอยู่สวรรค์ ฟังพระเทศน์แล้วจังสันก็คิดทำอยู่ในใจ อยากสิไปโนวิมานคิดอยากทานแต่เงินน้อย คิดลอยลอยจนใจซ้ำย้อนคิดนำคำพาย้านไปเกิดชาติหน้าสิลงหอแผ่นแดง ย้านเป็นกาย้านเป็นแห้งเป็นซุ้มหัวเดรัจฉาน เป็นปีศาจข้างเงาบ่ได้ไปดอกเมืองฟ้า ย้านหลายเด้ ย้านหลายเด้เด้ท่านศรัทธาเอ๋ยคำภาวา พ่ออยากเห็นเข้าป่าไปนอนลีอยู่ทำให้กำนั้นสองบ่เห็น ฟังพระเพิ่นกล่าวเน้นมันเป็นเรื่องกรรมหมู่นา กรรมมันตามหาคนส่งผลเอาจนได้ แต่อย่าหนีไปเด้อคุณแม่ กรรมมันแลท่าเจ้าอยู่ และอย่าหนีไปเด้อคุณพ่อ กรรมมันรอท่าเจ้าอยู่ มาท่าหมู่เด้ออยู่พี้ กรรมนั้นส่งบ่ทัน พี่น้องเอ๋ย ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ